เกษตรทฤษฎีใหม่ ณ โครงการการพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และตำบลกลัดหลวงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี วิถีชีวิตของราษฎรในโครงการยังคงดำเนินไปได้ดีด้วยความอุ่นใจว่ามีพื้นที่ทำเกษตรกรรมเลี้ยงชีวิตไปชั่วลูกชั่วหลาน และที่นี่เป็นประจักษ์พยานถึงพระราชดำริในการจัดสรรและพัฒนาที่ดินว่างเปล่าเพื่อบรรเทาปัญหาไร้ที่ทำกินของราษฎรที่ทรงเริ่มมาตั้งแต่ต้นรัชกาล จากการทรงงานในทุกภูมิภาคของประเทศ ทรงตระหนักถึงปัญหาการทำนาทำไร่สมัยใหม่ที่ใช้ต้นทุนสูง ปัญหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการทำเกษตรกรรมได้ถูกใช้ไปเกือบหมด ทำให้เกิดการรุกป่าและการใช้ที่ดินอย่างไม่ถูกวิธีจนเกิดสภาพเสื่อมโทรม ล้วนเป็นปัญหาของการพัฒนาเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระประสบการณ์ พระองค์ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ รูปแบบของการบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำอย่างเป็นสัดส่วน รวมทั้งทำการเกษตรผสมผสานให้พื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุด ทรงโปรดให้ทดลองที่โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
ถ้าหากว่าเราทำอย่างนี้เป็นตัวอย่าง แต่สำหรับแปลงนี้ค่อนข้างจะรู้หน่อย แต่แปลงที่อยู่อันที่สองนะก็ขอให้ทำ สระเหมือนกัน เราใช้น้ำในสระนั้น สำหรับปลูกข้าว แล้วก็ถ้าได้แปลงที่สาม เราขวนขวายหาแปลงที่สามใกล้ๆที่นี่ก็ทำแบบเดียวกัน ปลูกข้าวแล้วก็อาจจะปลูกสมุนไพรไม่ ปลูกพืชหรือต้นไม้ยืนต้นอย่างอื่น
ปัจจุบันการบริหารจัดการที่ดินและน้ำเกษตรทฤษฎีใหม่ ได้เป็นแบบอย่างให้เกษตรกรได้ศึกษาตามศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง 6 ศูนย์ตามภูมิภาคต่างๆซึ่งส่งผลให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนมาสู่แนวทางของการสร้างชีวิตอย่างยั่งยืน พระราชกรณียกิจในการพัฒนาเกษตรกรรมของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สอนให้คนไทยรู้จักการใช้คุณค่าของการใช้ที่ดินในการเกษตรกรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุด พอเพียงมีภูมิคุ้มกันไม่ประมาท มั่นคงและยั่งยืน ซึ่งจะเป็นแบบอย่างในการเรียนรู้สอนลูกหลานไทยให้รู้จักรักษาคุณค่าของผืนแผ่นดินไปตราบนานเท่านาน